ปลูกน้อยหน่าแต่เป็นน้อยหน่าพื้นพันธุ์พื้นเมือง
อ่า
นะแต่ว่าพอมาตอนเป็นน้อยหน่าเพชรปากช่องก็ทำไม่ยากคือทำทรงต้นให้โปร่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วยิ่งมาตอนนี้เรารู้จักกับปุ๋ย
ครับ
ที พี ไอ
ครับ
หรือว่า พี เอส สิบเอ็ด อย่างอย่างที่เห็นนี่นะครับ
ว้าวยังอยู่เลย
นี่นะ นี่นะครับนี่นะ
ครับผม
ที่เราใส่ใส่ไปนะครับ
ครับ
นี่อย่างนี้นะ
อ่า
แล้วก็ทำให้ให้ผลผลิตเราเพิ่มขึ้น
ครับ
อย่างที่เห็นนะครับนี่เราให้น้ำนะอันนี้หัวหัวฉีดให้น้ำเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
คนงานก็จะให้น้ำแล้วมันก็จะได้ได้กินไปนะครับ
อืม ก็คือเหมือนกับว่าปกติที่เราทำงานนั่นแหละนะ
นี่แหละนี่แหละแต่เรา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 เปลี่ยนเปลี่ยนจากจากที่เราใช้เคมี
ครับ
มามามาใช้อินทรีย์
ครับผม
นะครับเนี่ยมาใช้อินทรีย์แล้วผลผลิตเราก็อย่างอย่างที่เห็นนี้
ครับ
นะครับผมเราก็ลดต้นทุน
อ่า ครับ
พอลดต้นทุนมันก็เป็นการเพิ่มรายได้ไปในตัว
ครับผมอัน